สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียง บัตรนะครับเอาไว้สำหรับแข่งขันนกนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับธันวา ครับอันนี้ก็ของรางวัลมากมายนะครับ ที่ทีมงานสนับสนุนมานะครับ
หลบหลบ
มีเยอะแยะนะครับ
นางอย่าโยกนาง
นี่ นะครับ กล่องมัน แข็งนิดหนึ่ง อันนี้หลานนะครับ
เออ อืม
ครับ นี่ ครับอันนี้เป็นลูกนกมาเลยนะครับของผมนะครับมอบให้หนึ่งตัวนะครับรหัส ศูนย์เออหนึ่งศูนย์นะครับห่วงเขียวนะครับเป็นตัวเมีย อันนี้เป็นของผมนะครับมือปืนหนึ่งคู่นะครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็เป็นของผมนะครับเป็นห่วงทองรหัสหนึ่งศูนย์เหมือนกัน ครับอันนี้ก็เป็นของผมนะครับที่
ไม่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 
มอบให้ในวันแข่งขันนะครับ
เอาแบบ อันนี้เป็น
ส่วนตัวนี้เป็น อาจารย์ต้อพระโขนงนะครับ มือปืนหนึ่งคู่ ส่วนตัวนี้นะครับอาอาจารย์สามารถนะครับ แบ่งลูกวังน้อยนะครับเพศเมียนะครับซูเปอร์เคนะครับหนึ่งสี่ นะครับหนึ่งตัว นะครับ นี่เป็นของใครนี่ อันนี้เป็นอาจารย์สิทธิ์นะครับคนรักนกบุรีรัมย์นะครับมอบตัวเมียนะครับหนึ่งตัวพร้อมผสม นะครับ อ่ามาดูตัวนี้ ตัวนี้เป็น อาจารย์นางนะครับลูกนก คู่อ่างนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีก นะครับอันนี้เป็นนครนะครับ อาจารย์บอมนะครับลูกลิงลมหนึ่งคู่นะครับ นี่เหมือนกันอันนี้อาจารย์นางอีกหนึ่งตัวนะครับสองตัวนะครับของเขา ครับ <coughs> ส่วนตัวนี้นะครับเป็นชานผมซื้อมานะครับเพื่อที่จะมา จับหางบัตรให้กับทีมงานในวันนี้นะครับเดี๋ยวดูชื่อ อันนี้ของพี่นันนะครับอันนี้ของผมนะครับที่ผมซื้อมา ซื้อมาหนึ่งแล้วก็ เขามอบให้อีกอันหนึ่ง นี่นะครับ เอาเจชาหนึ่งใบนะครับ อันนั้นของพี่นันนะครับชานสวยงาม นะครับอันนี้เป็นพเนียดนะครับเสือ ครับของอาจารย์ประเสริฐนะครับหนึ่งใบ นะครับสวยงามนะครับติดต่อ สอบถามได้นะครับตามที่อยู่นี่เลยเอตามที่นี่เลยนะครับชื่อ Facebook ก็ตามนี้เลย นะครับอันนี้เสียหยู ครับเสียหยูสมนึกนะครับเท่าแก่ร้อยล้านนะครับ ที่รับซื้อข้าวนะครับในฉางข้าวนะครับก็ มอบข้าวเปลือกเม็ดเล็กนะครับสำหรับ นกเขานะครับให้ มาห้าสิบกิโลนะครับ อ่านะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเสื้อนะครับเสื้อ ตอนนี้โรงงานแพ็คเสื้อนะครับกำลังแพ็คอยู่ นะครับเป็นเสื้อเป็นชื่อผมนะครับอันนี้เป็น อาสาวนะครับเป็นโชว์ให้ดูหน่อยนี่นะครับเป็นชื่อผมนะครับ นี่บ่าวเจนกเขาใหญ่นะครับแอดสุรินนะครับนี่ นะครับผมสวยงามนะครับ ครับอันนี้เป็นลายพรางนะครับตัวนี้เป็น สีธรรมดาทั่วไปครับไม่ใช่เสื้อปุ๋ยนะครับ <laughs> อ่าครับเดี๋ยวเรามาดู อ่านะครับ <coughs> ตอนนี้กำลังมาเรียงบัตรนะครับบัตรคนที่ลง อ่าลงแข่งนะครับบัตรนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นถ้วยรางวัลนะครับผม อืม ครับเดี๋ยวจะวาง ขออนุญาตวางก่อนนะครับ ขออนุญาตบิดกล้องนิดนึง มานะครับโอเค
น้าเดินไปฝั่ง
นะครับประมาณนี้นะครับ
น้ำยายง
ก็ของเยอะนะครับยังไม่มาอีกนะครับหน้างานอีกเยอะแยะเลยนะครับในวันที่ลงแข่งนะครับ
อย่าเพิ่งไป
ก็วันนี้ก็มาเตรียมของไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับมันเป็นลังครับผมเอาไว้ส่งนกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ลังอะไรนะครับไม่ใช่เก็บของ เป็นลังที่ผมเอาไว้ส่งนก นะครับ อ่า <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ number แต่ละ number นะครับของผมตัวนี้ นะครับ กติกาผมยังไม่ได้บอกนะครับผมต้องบอกอในวันลงแข่งนะครับตอนเช้า นะครับ นะเดี๋ยวให้ดู <coughs> สิ่งของบรรยากาศรอบๆนี้นะครับ อ่ะมีเปลอีกหนึ่งตัวนะครับ ของอ่าพี่อ้วนนะครับร้อยเอ็ดนะครับเขาไม่ได้มาแต่เขาส่งมาให้นะครับอันนี้เป็นเปล ลายพราง นะครับผมนี่ ครับสวยงามนะครับส่วนพวกนี้เป็นเสื้อเสื้อของผมทั้งหมด พวกนี้จะเป็นนกนะครับ เป็นนกแต่ละที่แต่ละที่นะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เป็นชานนะครับสวยงามนะครับมีเยอะแยะ นะครับหน้างานอีก นะครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นโรงงานผลิตเสื้อ <laughs> โรงงานแพ็คเสื้อนะครับเป็นเสื้อบ่าวเจ <coughs> ครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ มาดูได้นะครับมาชมได้นะครับ ในวันที่ยี่สิบห้านะครับก็คือวัน พรุ่งนี้นะครับ นี่ อันนี้ลูกน้องนะครับเสียกึครับ นะครับสวยงาม นะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะ มาวาง
เป็นอะไร
ครับผม ครับเดี๋ยวผมจะ หาบัตรนะครับแต่ละเบอร์ก่อนนะครับ ว่ามีเบอร์อะไร อันนี้เป็นเบอร์บัตรที่คนเขาลง ทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะแข่งขันนะครับ นี่ก็เป็นถ้วยรางวัลนะครับ นะครับบรรยากาศ <coughs> ครับ อันนี้ก็สนับสนุนโดยนะครับ อาจารย์นันนะครับ คนที่ทำชานนะครับหนึ่งใบ นะครับ นะของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกนะครับผม มากมายหลายอย่างนะครับ นะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ ชอบมาเที่ยวมาเล่นก็ ยินดีต้อนรับนะครับผม ครับโอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ค่อยมาดูไปชมตอนวันแข่งนะครับสำหรับวันนี้ <coughs> นะครับเอาเดี๋ยวให้ดูเสื้อก่อน นี่นะครับ เป็นเสื้อผมเอง นะครับ นี่ เสื้อกี่ตัว สี่ตัวบอก
ตัวนี้หายไปไหน
ตัวนี้มันสวยตัวหนึ่ง อีกตัวไม่สวยก็เลยไม่เอา นี่นะครับ เป็นชื่อผมนะครับ นี่ สวยงาม ครับผม อันนี้ก็เป็นของที่เอาไว้จับหางบัตรนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ